ในขณะที่บ้านนี้มีความสุขนะ เห็นหน้าคุณเดชอิศม์เนาะ ตอนคุณเดชอิศม์สัมภาษณ์นี่ก็แบบหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
เออๆ
อีกบ้านนึงล่ะพี่ อีกบ้านนึงล่ะ บ้านที่เคย
บ้านที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้
อยู่ร่วมกันมาก่อน
ต้นไม้หนาทึบ
บ้านที่เคยอยู่คู่กันมาก่อน แต่ตอนเนี้ยเขาไล่ออกจากบ้านไปแล้ว
<laughs>
น้ำตาจะเป็นสายเลือดหรือเปล่า
เออ
นะคะ จะมีใครร้องไห้หรือเปล่า จะมีใครเจ็บใจหรือเปล่า แต่ดูแล้วไม่มีนะ
เออ
ดูแล้วไม่มีนะคะ
อืม
เมื่อวานคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์บอก ไม่นะ ลุงป้อมก็ไม่ได้เครียดอะไร อาจจะแค่เสียความรู้สึก
อืม
เพราะว่าโดนหักหลัง
เออ
แต่นี้เข้าใจได้ เข้าใจความรู้สึกนี้ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะคำที่บอกว่า ยกมือให้ไม่ได้แปลว่าเราจะพาไปร่วมรัฐบาลนะ
เออเห็นไหม นี่ขนาดประชาธิปัตย์ไม่ได้ยกมือให้ยังได้ร่วมรัฐบาลเลยเห็นไหมมันไม่มีอะไรแน่นอนอย่างที่คุณภูมิธรรมว่า
<laughs> <laughs> คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะ บอกลุงป้อมสบายใจดี และเข้าใจสถานการณ์การเมือง เตรียมพร้อมในการเดินหน้าทำงานต่อค่ะ ไม่ได้เครียดอะไร หลังจากที่พรรคเพื่อไทยมีมติไม่เอาพลังประชารัฐเข้าร่วมรัฐบาล แต่อาจจะเสียความรู้สึกค่ะ เพราะว่าได้ตกลงกันก่อนหน้านี้ ได้ตกลงกันแล้ว มาเปลี่ยนทีหลัง ถ้าไม่อยากให้ร่วมรัฐบาลหรือไม่อยากให้ส่งรายชื่อรัฐมนตรีไป น่าจะบอกกันก่อนที่จะมีการโหวตเลือกนายกสิ ใช่ไหม เราจะได้ไม่ต้องยกมือให้อ่ะ
อืม
ประมาณนั้นนะบอกกันก่อนสิว่าไม่อยากได้
แล้วใครเขาจะบอกก่อนล่ะใครเขาจะบอกก่อนน่ะถ้าบอกก่อนก็ไม่เรียกว่าหักหลังสิครับพี่ชัยวุฒิ <laughs>
<laughs> <laughs> บอกก่อนก็ไม่ได้เสียงสิ
การเมืองเป็นแบบนี้แหละ
ถูกไหม
เออออกก่อนไม่ได้เสียงสิ
นะคะ และขณะเดียวกันพลเอกประวิตรพร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านค่ะ พลังประชารัฐอยู่ตรงไหนก็ทำงานได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยได้ยินว่าพลเอกประวิตรจะลาออกจากการเป็นสสด้วยนะคะ
อืม ครับ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งอีกคนหนึ่งเมื่อวานนี้นี่คนนี้ก็เด็ดนะ คุณสามารถ นะ
ค่ะ
คุณสามารถออกมาทีไรก็จะมีประเด็นให้ฮือฮากันนะครับสามารถเจนชัยจิตวณิชนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้แหละนะ
เจนชัยจิตวณิชนะ
บอกว่า เรื่องที่พลเอกประวิตรเนี่ยนะ มีข้อมูลอยู่นี่น่าสนใจ นะ
ค่ะ
คุณสามารถบอกว่า กรณีที่พรรคเพื่อไทยขับพรรคพลังประชารัฐออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเรื่องนี้ คุณแพทองธารต้องแสดงความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวเพราะในวันที่แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเดินทางไปบ้านจันทร์ส่องหล้าหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินถูกถอดให้พ้นจากตำแหน่งนายกมีข้อมูลรายงานถึงบิ๊กป้อม ว่า จะให้ นายชัยเกษมนิติสิริเป็นนายก3เดือนและจะให้ทุกคนอยู่ในตำแหน่งเดิมแต่สุดท้ายกลับเป็นการเสนอชื่อนางสาวแพทองธารเมื่อพรรคร่วมรัฐบาลมีมติโหวตก็ไม่มีการเสนอชื่อแข่งเพราะทุกพรรคเชื่อมั่นคำสัญญาลูกผู้ชายในการจัดตั้งรัฐบาลว่าใครได้กระทรวงอะไรบ้างจึงไม่เบี้ยวหักหลังกันนะส่วนกรณีที่พลเอกประวิตรไม่ได้ไปโหวตเนี่ยก็เพราะติดงานต้อนรับนักกีฬาโอลิมปิกนะแล้วยังก็มีมติให้ส่งชื่อรัฐมนตรีตามเดิมและบอกว่าเราเนี่ยทำทุกอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่มีการไปเกาะเก้าอี้ ขอหรือว่าต่อรองแต่พรรคเพื่อไทยกลับมีมติขับพรรคพลังประชารัฐออก แม้นางสาวแพทองธารจะให้สัมภาษณ์ว่าจะมีพรรคพลังประชารัฐร่วมแต่ผมก็ไม่ทราบว่าที่พรรคเพื่อไทยไปเทียบพรรคอื่นมาแทนเนี่ย นะสามแพทองธารแล้วหรือยังนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยพลเอกประวิตรยังสบายดีนะยังสูบไปดูข่าวอะไรต่างๆนะ คือเมื่อวานการให้สัมภาษณ์ของคุณสามารถเนี่ย ประเด็นที่สำคัญคือที่เมื่อกี้นี้ที่อ่านให้ฟังที่บอกว่า ไอ้ที่ประชุมกันเนี่ย บอกว่าจะให้ชัยเกษมเป็นนายก3เดือน นะทุกคนก็โอเคกันหมดนะ ทุกคนก็โอเคกันหมด ข่าวนี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับในวันเมื่อวานเนี่ย มันมีข่าวหนึ่งที่สะพัดออกมาคือ ระวังนะบิ๊กป้อมเนี่ยนะมีข้อมูลลึกลับนะในวันที่คุยกันเนี่ยภาพหัวหน้าพรรคการเมืองที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยอยู่ในมือหมดแล้วนะ แล้วก็ไอ้ข้อมูลเหล่านี้นะเป็นข้อมูลที่แบบว่าเปิดออกมานี่หงายกันหมดเลยนะครับเอาเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณ สามารถกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาขยายความกันต่อนะครับ
คำว่าสัญญาลูกผู้ชาย หรือ gentleman word เนี่ย มันไม่ต้องมีการเซ็นเอกสารสัญญาใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นการให้คำมั่นต่อกันว่าถ้าจะร่วมรัฐบาลแล้วโหวตให้ก่อนนะครับแล้วก็จะให้ใครดำรงตำแหน่งไหนอย่างไร ซึ่งพรรคพลังประชารัฐก็ทำอย่างเต็มที่ จะเห็นได้ว่าในวันที่ 14 นะครับวันที่คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย โดนคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญให้หลุดจากการเป็นนายกรัฐมนตรีปรากฏว่ามีการเรียกนะครับหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคทุกพรรคการเมือง ที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลไปที่บ้านจันทร์สองล่า หนึ่งในนั้นก็มีพรรคพลังประชารัฐที่ไปด้วยปรากฏว่าก็มีข้อมูลมารายงานท่านหัวหน้าพรรคว่าเขาบอกว่าจะให้คุณชัยเกษมเป็น3 เดือนนะครับทุกคนอยู่ตำแหน่งเดิมอย่างเดิม แต่ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละครับสสพรรคเพื่อไทยมีมติบอกว่าไม่สบายใจที่จะเป็นคุณชัยเกษมขอเป็นคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณแพทองธารชินวัตรแทนผมว่าพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนเองที่ทำข่าวตั้งแต่วันที่ 14 จนมาถึงวันที่ 15 เห็นชัดเจนว่าเป็นอย่างไรปรากฏวันที่ 15 ทุกพรรคการเมืองก็ลงมาแถลงข่าวเนี่ยในห้องแถลงข่าวตรงนี้แหละครับว่าก็จะโหวตให้คุณอุ๊งอิ๊งแบบไม่มีเงื่อนไขหมายความว่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งหรือจะเป็นคุณชัยเกษมเนี่ยโหวตให้เลยก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะมีการเบี้ยวกันหรือเปล่ามีการบิดกันหรือเปล่า มีการหักหลังกันหรือเปล่าสุดท้ายพรรคพลังประชารัฐก็โหวตให้39 คนขาดเพียงคนเดียวคือหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งติดภารกิจอยู่ที่ โอลิมปิก มีการจัดงานเลี้ยงโอลิมปิกให้กับนักกีฬา ก็โหวตให้ตามนั้นครับจนสุดท้ายตั้งรัฐบาลก็ส่ง4รัฐมนตรีเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนชื่อบุคคลไหนเลยครับแล้วในกรรมการบริหารพรรคก็มีมติครับบอกว่าถ้าท่านนายกรัฐมนตรีไม่สบายใจบุคคลใดให้ส่งรายชื่อกลับมาให้หัวหน้าพรรคแล้วกรรมการบริหารพรรคก็มอบอำนาจให้หัวหน้าพรรคพิจารณาเปลี่ยนตัวบุคคลได้
เขาใช้คำว่าลุงป้อมเป็นปฏิปักษ์ต่อการโหวตนะครับ เพราะว่าไม่ว่าโหวต แคนดิเดตพรรคเพื่อไทยถึง3 รอบ
ไม่มาโหวตอยู่เบื้องหลังการร้อง
40 สว
คือประเด็นอย่างนี้ครับ เขาก็เข้าใจไปแบบนั้นว่าลุงป้อมเป็นปฏิปักษ์แต่ข้อเท็จจริงแล้วผมว่าพรรคการเมืองอื่นน่าจะเป็นปฏิปักษ์มากกว่านะครับเพราะไม่เคยโหวตให้เลยในรอบของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยงดออกเสียงทั้งพรรคแต่ของพรรคพลังประชารัฐโหวตให้ตั้ง39คนคือผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่เป็นธรรมอีกเรื่องนึงเรื่อง40สวเนี่ยพอกดว่าเราไปดูรายชื่อสิครับเป็น21สวที่เคยโหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยแปลว่าเขารับไม่ได้กับการกระทำที่เสนอคุณพิชิตหรือเปล่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงไม่บอกว่าเราไปตั้งคุณพิชิตชื่นบานทำไมคือผมกำลังจะบอกว่ากระบวนการตรวจสอบมันต้องมีการตรวจสอบแต่ที่เราเห็นรัฐบาลที่แล้วเนี่ยพรรคฝ่ายค้านไม่เคยยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรีผ่านสภาเลยไม่ว่าจะเป็นญัตติ151คืออภิปรายไม่ไว้วางใจหรือยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญมันก็กลายเป็นว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเขารับไม่ได้เขาถึงต้องใช้อำนาจที่เขามีอยู่ยื่นถอดถอนนะครับ
แต่ลุงป้อมไม่ได้อยู่เบื้องหลังใช่ไหมครับ
คือถ้าลุงป้อมอยู่เบื้องหลังผมว่าพี่สื่อมวลชนก็เข้าใจอยู่แล้วว่าสวลุงป้อมตอนนั้นมีเท่าไหร่ถ้าแกจะเอาจริงมาหมดแล้วครับแล้วผมบอกไปไล่เช็คหน่อยครับว่าไอ้สว40สวที่โหวตให้เนี่ยมีคนไหนเป็นเพื่อนพลเอกประวิตรบ้าง
ลุงป้อมเสียใจไหมพี่ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนเนี้ยสถานอาการลุงป้อมเป็นยังไงบ้างคะ
ลุงป้อมก็ดุดไปฮะ อารมณ์ดี ดุดไปครับอย่างเมื่อวานนี่ ก็ยังดูข่าวก็เห็นฮะท่านไม่ได้เครียดอะไรหรอกครับพลเอกประวิตรเนี่ยท่านเป็นอดีตผบ.ทบ.เป็นอดีตรัฐมนตรีกลาโหมเป็นอดีตรักษาการนายกเป็นอดีตรองนายกผ่านอะไรมาเยอะแต่ผมบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งคิดว่ามติพรรคของพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยสำคัญ เพื่อความสง่างามครับคุณอุ๊งอิ๊งแค่ลั่นวาจาว่าลาออก แล้วโหวตใหม่ครับ แล้วดูว่าจะมีคนแข่งไหม
ต้องไปทำงานฝ่ายค้านร่วมกับพรรคประชาชนนี่ ทำได้ไหม
คือผมกำลังบอกว่าการทำหน้าที่ฝ่ายค้านเนี่ย ฝ่ายค้านนี่ไม่ใช่ต้องการความสามัคคีเหมือนพรรครัฐบาลนะ พรรครัฐบาลนี่ต้องรวมเสียงต้องซาวเสียงเพราะว่าถ้าโหวตแพ้นี่รัฐบาลล่มพรรคฝ่ายค้านนี่ทำงานตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นพรรคประชาชนอะไรที่เขาทำดีเขาก็ทำไปครับส่วนพรรคพลังประชารัฐผมเชื่อมั่นความเป็นมืออาชีพผมเชื่อมั่นสสทุกคนที่ได้รับเลือกจากประชาชนเข้ามาจะทำหน้าที่ตรวจสอบ ในสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายจากประชาชนได้ทุกมิติอยู่แล้วครับยันว่าท่านไม่ได้ลาออกครับ
แสดงว่าวันนี้พี่เชื่อว่ายังไงก็ปิดสวิตช์ปอประวิตรไม่ได้ถูกไหมคะ
ไม่ได้ครับแล้วผมก็มั่นใจว่า3ป.เขาก็ยังรักกันอย่างงานวันเกิดพลเอกประวิตรเนี่ยผมก็เห็นท่านอนุพงศ์ก็ยังมาอวยพรวันเกิดอยู่ฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าจะปิดสวิตช์3ป.มันปิดอะไรอะครับ ผมไม่เชื่อว่าปิดได้แล้วผมก็คิดว่าสายสัมพันธ์ของพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรและก็พลเอกอนุพงศ์นั้นยาวนานกว่า50ปีไม่มีใครมาแยกสลายได้แน่นอนครับ
อืมนะปิดสวิตช์ไม่ได้แต่ตอนนี้โดนหลีไปเยอะเลยนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเท่าที่ฟังซุ้มเสียงดูเนี่ยนะ คิดว่าลุงป้อมเนี่ยน่าจะ แม้ว่าตอนนี้บอบช้ำมากนะ บอบช้ำมากนะโดนโอ้สารพัดสารเพเลยคือทั้งคุณชัยวุฒิทั้งคุณอะไรนะสามารถออกมาพูดเนี่ย มีประเด็นตรงกันคือถูกหักหลังอะถูกหักหลังหักเหลี่ยมโดยคนหน้าเหลี่ยมนะ คือการเมืองก็แบบนี้นะมันก็ พลาดกาดตกก็พวกก็ซัดตูมตามตูมตามไปนะก็ออกมาครวญครางอะไรกันไปแต่การเอาคืนจะต้องเกิดขึ้น
คือถ้า ใช่ถ้าจะบอกว่า นี่ไม่ใช่การปิดสวิตช์3 ปอไม่ได้เป็นการปิดสวิตช์ลุงป้อมเนี่ยเผลอๆตอนลุงป้อมดูดไปเนี่ยลุงป้อมอาจจะคิดในใจว่าเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู <laughs>
อืม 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 นะ <chuckles> นะมาปิดสวิตช์
เพราะเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานพอเมื่อวานเนี่ยที่มันมีข่าวลือออกมาเนี่ยมันเป็นข่าวลือถ้ามันมีจริงนะ งานเนี้ยน่าสนใจและน่าแบบ
อา
น่าติดตามมากเพราะเขาบอกว่ามันมีคลิปอะ
เออๆ
มันมีคลิป การประชุมที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
อืม
เพราะถ้าหากว่ามีการเปิดเผยคลิปนั้นออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นการยืนยันถึงเรื่องของการครอบงำ
ครอบงำอืม
กรณีการครอบงำแล้วไม่ได้ครอบงำเฉพาะพรรคเพื่อไทยไง พรรคไหนที่ไปบ้างเนี่ยโดนหมดเลยนะ
โดนหมดแหละเออ
โดนหมดนะ
พรรคร่วมรัฐบาลหมดอะ
งานนี้ถ้าหากว่า
อืม
งานนี้ถ้าหากว่ามันมีจริงๆอย่างที่ข่าวล่ำลือกันมาเนี่ยเมื่อวานคนแชร์นี้กันเยอะมากนะคะ เนี่ยมีข่าวล่ำลือว่าคนบ้านป่ามีคลิปในบ้านจันทร์ส่องหล้าที่ประชุมหัวหน้าพรรคต่างๆมีทั้งภาพและเสียงชัดเจนทุกช็อตถ้าสมมุติว่ามันมีจริงๆแล้วถูกเปิดเผยออกมาแล้วกลายเป็นหลักฐานเมื่อไหร่เนี่ยเสร็จเลยนะ
อืม อืม
คนที่ไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าวันนั้นน่ะเรียบร้อย
อืม อาเหมือนที่สามารถมาพูดไงว่าที่ประชุมนั้นวันนั้นน่ะบอกว่าให้ชัยเกษมเป็น3เดือนก่อนไงคำถามว่าใครเป็นคนบอกให้ชัยเกษมเป็น3เดือนก่อน
<chuckles> อืม
อานะ
ค่ะ
คลิปนี้จะเป็นตัวยืนยันนะว่าพังกันทั้งหมดเลยนะครับคือประมาณว่า
ค่ะ
กูไม่ตายคนเดียวนะตายต้องตายหมู่นะ <chuckles>
<laughs>